สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันเสาร์ที่ 8 มิถุนายน 2567 มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางวิ่งบนเลขวิ่ง 2 ตัวของแอดพฤหัส สูตรนี้งวดก่อนผมไม่ได้ลงให้นะครับ อาจารย์คำนวณได้ 3 กับ 5 ทุกท่าน งวดใหม่ได้ 1 กับ 3 มาลุ้นกันตัวไหนจะมาวิน ชอบสูตรคำนวณของอาจารย์ก็แคปหน้าจอเอานะครับ ไม่ชอบใจอย่างไรก็ผ่าน มาต่อกันที่แนวทางของแอดเณรแก้วนะครับ ใบนี้เป็นแนวทางเด่นบนแล้วก็เด่นล่าง สูตรคำนวณเด่นบนของอาจารย์ได้ 9 นะครับ ตัวรองก็คือ 3 กับ 6 ทุกท่าน เด่น 9 รอง 3 กับ 6 ส่วนข้อมูลล่างนะครับ ให้เด่น 4 รอง 6 กับ 8 ทุกท่าน เด่น 4 รอง 6 กับ 8 วันที่ก็อยู่ด้านบนนะครับ 16 มิถุนา 67 ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่น 4 ตัวของ SSB อาจารย์คำนวณได้ 2 3 4 8 ทุกท่าน 2 3 4 8 วันที่อยู่ด้านล่าง ต่อมาครับ แนวทางเด่นบนเลขเด่น 3 ตัวสูตรนี้ของแอดระเด่น งวดที่ผ่านมาสูตรคำนวณของอาจารย์มีเลข 3 นะครับ ที่เข้า หวยออก 539 งวดใหม่สูตรนี้อาจารย์คำนวณได้ 789 นะครับ 789 ต่อมาจะเป็นแนวทางครบ 3 ตัวบน 2 สูตรของแอดบิวนะครับ งวดใหม่ก็จะอยู่ในส่วนด้านล่างนะครับ ตรงนี้สูตรฝั่งทางซ้ายได้ 470 3692 อีกสูตรได้ 703 6925 ตัวชนก็คือ 703 692 นะครับ 703 692 ด้านล่างอาจารย์บอกว่าตัด 6 ไปนะครับ แนวทางทุกท่านสูตรคำนวณ ต่อมาจะเป็นแนวทางเลขติดบนเลขเด่น 4 ตัวของแอดหอยขม งวดที่ผ่านมาสูตรคำนวณของอาจารย์มีเลข 5 เข้าหลักร้อยนะครับ หวยออก 59342 สองงวดหลังสุดแคปหน้าจอได้เรียงดูได้เพิ่มเติมนะครับ พร้อมกับงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวา 16 มิถุนา 67 สูตรเลขติดบนของอาจารย์ได้ 0157 นะครับ ได้ตัวเดิมทุกท่าน สูตรของอาจารย์สามารถเก็งล่างได้ด้วย ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับ 0157 เลขติดบน ต่อมาครับจะเป็นแนวทางเด่น 2 ตัวของแอดชนะพล สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ 5 กับ 1 นะครับ 5 กับ 1 16 มิถุนายน 2567 ถัดมาจะเป็นแนวทางเด่นบนชุดเต็มเลขเด่น 2 ตัวของแอดยายผา งวดที่ผ่านมาสูตรคำนวณของอาจารย์ได้ 2 กับ 9 นะครับ 2 ก็ขออภัย 9 ก็มานะครับ เข้าหลัก 10 แล้วก็แถมมี 2 ลงไปล่างด้วยทุกท่านหวยออก 59342 สามงวดหลังสุดเข้าทั้งหมดนะครับ งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย เด่นบนชุดเต็มของอาจารย์ได้ 0 กับ 1 ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับ ใครถามหาชุดนี้มาแล้วนะครับ ได้ 0 กับ 1 งวดก่อนได้ 2 กับ 9 วันที่ 16/6 2567 ต่อมาก็จะเป็นแนวทางสนบนของแอดยายผานะครับ งวดที่ผ่านมาผมไม่ได้ลงให้ แอดยายผาบอกว่าอาจารย์คำนวณได้ 235 ก็เข้านะครับ มีเลข 3 เข้าหวยออก 93 งวดใหม่สูตรคำนวณสนบนของอาจารย์ได้ 124 นะครับ 124 ต่อมาครับใบนี้แนวทางเลขติดบนเลขเด่น 5 ตัวของแอดคนวันอังคารงวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้าย สูตรของอาจารย์คำนวณได้ครบบนเลยทุกท่าน มี 3 มี 5 มี 9 นะครับ มากันครบเลยเนาะหลังจากงวดก่อนนั้นหลุดไปนะครับ กลับมาเดินต่ออย่างสวยงาม งวดใหม่อาจารย์คำนวณได้ 01246 นะครับ 01246 แนวทางเลขติดบน ใบเต็มก็จะประมาณนี้ วันที่อยู่ด้านบนนะครับ 16/6 ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่น 10 หน่วยบนนะครับ งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ของอาจารย์ก็กลับมาเดินต่อนะครับ มีเลข 3 เข้าหน่วย หลังจากงวดก่อนหน้านั้นหลุดไป งวดใหม่ได้ 89012 นะครับ 89012 แนวทาง 10 หน่วยบนแบบ 5 ตัว ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเลขติดล่างแบบ 4 ตัว งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ของอาจารย์มีเลข 2 นะครับ ที่เข้าหวยออก 42 สถิติ 4 งวดหลังสุดเข้าทั้งหมดเลยนะครับ งวดใหม่ได้ 4713 ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับ สูตรคำนวณเลขติดล่าง งวดใหม่ได้ 4713 แนวทางของแอดคนวันอังคาร มาต่อกันที่แนวทางเลขติด รสน. สูตร 2 ของอาจารย์โกสัมพีนักคำนวณ ใครถามหามาแล้วนะครับ ใบนี้สูตร 2 งวดก่อนมาครบเลยนะครับ อาจารย์คำนวณได้ 2359 นะครับ 359 มา งวดใหม่ได้ 8915 นะครับ สูตรนี้ 8915 ถัดมาก็จะเป็นสูตรคำนวณสูตร 3 นะครับ สูตร 3 งวดก่อน มีเลข 3 นะครับที่มา 3 อยู่ตรงนี้ทุกท่าน งวดใหม่ได้ 1526 นะครับ 1526 ต่อมาก็จะเป็นสูตร 6 นะครับ สูตร 6 สูตร 6 ของอาจารย์งวดก่อนมีเลข 3 กับ 5 นะครับ มี 3 กับ 5 งวดใหม่ได้ 8367 ครับ 8367 ตามนี้ครับ แนวทางของอาจารย์โกสัมพีนักคำนวณ สูตรเลขติด รสน. ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นร้อย 10 หน่วยบนของแอดยืนใบเขียว สูตรคำนวณหลักร้อยของอาจารย์ได้ 2 3 4 5 นะครับ 2 3 4 5 หลัก 10 ได้ 3 4 6 7 9 0 3 4 6 7 9 0 หลักหน่วยได้ 1 2 3 6 8 นะครับ สำหรับแนวทางหลักร้อยของอาจารย์งวดก่อนหลุดนะครับ หลักหน่วยก็หลุดทุกท่าน เข้าแต่หลัก 10 หลัก 10 งวดก่อนของอาจารย์มีเลข 9 นะครับ งวดใหม่ก็ได้ 3 4 6 7 9 0 ทุกท่าน ต่อมาก็จะเป็นสูตรย้อนหลังนะครับ ของหลักหน่วย หลักหน่วยงวดก่อนหลุดนะครับ ไม่มีเลข 3 สูตรหลักหน่วย 3 งวดหลังสุดเข้า 2 หลุด 1 งวดใหม่อยู่ด้านบนทุกท่าน 1 2 3 6 8 แนวทางของแอดยืนใบเขียวนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่น อรสนบน หรือว่ามาครบ 3 ตัวบนไหม ของแอดรัฐคนราศีเมษ อาจารย์คำนวณได้ 0 1 2 3 4 5 6 7 นะครับ 0 1 2 3 4 5 6 7 ต่อมาก็เด่น สน.ล่าง V6 นะครับ หรือว่ามาครบ 2 ตัวล่างไหม สูตรนี้อาจารย์ได้เลขเด่นทั้งหมด 7 ตัวนะครับ ได้ 0 2 3 5 6 8 9 ทุกท่าน เด่นล่าง เด่น สน.ล่าง V6 นะครับ ถัดมาจะเป็นแนวทาง 10 บนคู่คี่ของอาจารย์คูเมืองเซียนหวยขั้นมหาเทพ ใครถามหามาแล้วนะครับ งวดที่ผ่านมาได้เลขคี่ทุกท่านก็เข้าหลัก 10 ก็คือเลข 9 งวดใหม่ได้เลขคู่นะครับ 10 บนได้เลขคู่ ต่อมาครับ ใบนี้เด่น สน.บนล่าง เลขเด่น 3 ตัวของแอดแอมมี่ อาจารย์คำนวณได้ 890 ทุกท่าน 890 ถัดมาจะเป็นแนวทาง 10 หน่วยบนแบบ 4 ตัวของแอดแสงเดือน งวดที่ผ่านมาปรากฏว่าแนวทางของอาจารย์หลุดนะครับ ไม่มี 93 5 งวดหลังสุดเข้า 4 หลุด 1 งวดใหม่ได้ 1567 นะครับ 1567 10 หน่วยบน เลขเด่น 4 ตัว แอดแสงเดือน ต่อมาจะเป็นแนวทาง สน.บนแบบ 3 ตัวของแอดเก้ งวดที่ผ่านมาอยู่ด้านล่างมีเลข 9 เข้า 10 งวดใหม่อยู่ด้านบนได้ 901 นะครับ 901 ต่อมาก็จะเป็นแนวทางคู่ท้ายคู่โต๊ดคู่ชนของอาจารย์นะครับ งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้าย สูตรคำนวณของอาจารย์มีหนึ่งคู่นะครับ ที่เข้าก็คือ 39 นะครับ มาตัวกลับ งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวา สูตรของอาจารย์มัดรวมกันแล้วมี 59 50 51 49 40 41 แล้วก็ 39 30 31 อาจารย์ขีดเส้นมาสองชุดนะครับ ก็คือ 41 กับ 31 แนวทางของแอดเก้ ถัดมาจะเป็นแนวทางหน่วยบน 2 สูตรของ อ.พี งวดที่ผ่านมาผมไม่ได้ลงให้นะครับ งวดใหม่ของอาจารย์อยู่ด้านล่าง สูตร 1 ได้ 15689 สูตร 2 ได้ 57902 ตัวชนก็คือ 5 กับ 9 นะครับ 5 กับ 9 ชอบสูตรไหนตามสูตรไหนของอาจารย์ท่านใดก็แคปหน้าจอไป ไม่ชอบใจอย่างไรก็ผ่านนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทาง 10 ล่างเลขเด่น 3 ตัวของแอดกัปตัน งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้าย สูตรของอาจารย์มาครบล่างเลยนะครับ หลัก 10 มีเลข 4 แถมหลักหน่วยมาด้วยก็คือเลข 2 งวดใหม่ได้ 134 นะครับ 134 16 มิถุนายน 2567 ครับ แอดกัปตัน สูตร 10 ล่างแบบ 3 ตัว ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่าน สูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆ ข้อมูลเลยครับ